ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งของพรมแดน การเมืองและชาติพันธุ์มีเรื่องราวหนึ่งที่สร้างความตะลึงแก่ผู้คนทั้งในและนอกประเทศ เหตุการณ์ที่ทหารกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งได้ชักธงชาติไทยขึ้นเหนือผืนแผ่นดินท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดกับกองกำลังเขมร เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นภาพสะท้อนของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ยังเผยให้เห็นความซับซ้อนของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนไทยพม่าและชายแดนไทยกัมพูชา ที่พวกเขามีทั้งบทบาทในการต่อสู้ ปกป้องและเลือกข้างเพื่อความอยู่รอดของตนเอง ภาพการชักธงชาติไทยโดยทหารกะเหรี่ยงนั้น เป็นสิ่งที่หลายคนเห็นแล้วอึ้ง เพราะมันไม่ใช่เพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ธรรมดา แต่คือการประกาศอธิปไตยและความภักดีต่อดินแดนไทยในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยข้อพิพาทและความไม่แน่นอน การกระทำนี้สะท้อนว่าในสายตาของกลุ่มกะเหรี่ยงบางส่วน พวกเขามองว่าประเทศไทยคือบ้านและที่พึ่งพิงที่มั่นคงมากกว่าฝั่งตรงข้าม ทหารกะเหรี่ยงเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักรบภูเขาที่มีความแข็งแกร่งและความอดทนสูง พวกเขามักจะถูกดึงเข้ามามีบทบาทในความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในพม่า ความตึงเครียดตามแนวชายแดนหรือแม้กระทั่งในความขัดแย้งไทยกัมพูชา ที่เกี่ยวพันกับพื้นที่ทับซ้อนทางประวัติศาสตร์ การได้เห็นกลุ่มนักรบกะเหรี่ยงหันมาโบกธงชาติไทยเหนือศีรษะพร้อมคำประกาศขับไล่เขมรออกจากแผ่นดินไทยเป็นภาพที่สะเทือนใจและทำให้ผู้คนทั้งชาวบ้านและทหารไทยรู้สึกตื่นตะลึง เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นจากความตึงเครียดบริเวณพื้นที่ชายแดน ซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยของสงครามเก่าๆและความไม่ลงรอยกันในประเด็นเขตแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้อัญมณีหรือแม้กระทั่งพื้นที่สูงที่ใช้เป็นฐานการทหาร ชาวกะเหรี่ยงซึ่งมีถิ่นฐานอยู่ในบริเวณดังกล่าวมาแต่โบราณ จำเป็นต้องเลือกข้างเพื่อความอยู่รอดและครั้งนี้พวกเขาเลือกที่จะยืนเคียงข้างประเทศไทย ทหารกะเหรี่ยงหลายคนมีประสบการณ์ในสนามรบ พวกเขาเคยผ่านการปะทะกับกองทัพพม่า เคยหลบหนีการกวาดล้างเคยล้มตายและสูญเสียแต่ครั้งนี้คือการต่อสู้ในอีกมิติหนึ่ง เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับทหารเขมรซึ่งเคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้พื้นที่ที่ชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ ท่ามกลางความหวาดกลัวว่าจะถูกยึดครองและผลักดันออกจากพื้นที่ดั้งเดิม พวกเขาจึงเลือกที่จะชักธงชาติไทยขึ้นและประกาศว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของไทย การกระทำเช่นนี้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรง ภาพและคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วผู้คนจำนวนมากตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดทหารกะเหรี่ยงจึงเลือกชักธงไทยแทนที่จะเป็นธงของตนเอง คำตอบที่ได้คือความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างกะเหรี่ยงกับไทยที่มีมาอย่างยาวนาน ทั้งในแง่การอาศัยพึ่งพาการได้รับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และความรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านที่ปลอดภัยกว่า เสียงตะโกนของทหารกะเหรี่ยงที่ประกาศว่า แผ่นดินนี้คือแผ่นดินไทย ดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขามันไม่ใช่เพียงคำพูดเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ แต่คือการตอกย้ำว่าพวกเขาเลือกข้างแล้ว และพร้อมจะต่อสู้เพื่อธงที่ปักไว้ ภาพทหารกะเหรี่ยงแบกปืนบนบ่ามืออีกข้างโบกธงไตรรงค์สีแดงขาวน้ำเงินทำให้หลายคนรู้สึกขนลุก ทหารไทยที่ประจำการอยู่แนวชายแดนเองก็ต้องตกใจ เพราะไม่คาดคิดว่าจะมีภาพเช่นนี้เกิดขึ้นจริงๆ พวกเขาต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ ว่าการกระทำของทหารกะเหรี่ยงจะนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่หรือไม่ เพราะกัมพูชาเองก็มองว่านี่คือการท้าทายอธิปไตยโดยตรง การโบกธงไทยในพื้นที่ทับซ้อนย่อมหมายถึงการยืนยันว่าแผ่นดินนี้ไม่ใช่ของเขมร ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นเมื่อกองกำลังเขมรเริ่มขยับเข้ามาใกล้ มีการเผชิญหน้ากันระหว่างกองกำลังทั้งสองฝั่งในระยะใกล้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนต่างหวาดกลัวว่าจะเกิดการปะทะรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกอบอุ่นใจที่เห็นทหารกะเหรี่ยงยืนหยัดเคียงข้างทหารไทย สื่อมวลชนต่างประเทศเองก็เริ่มให้ความสนใจ พาดหัวข่าวว่ากะเหรี่ยงโบกธงไทยท้าทายเขมร กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค นักวิชาการบางคนชี้ว่าการที่กะเหรี่ยงเลือกยืนข้างไทยสะท้อนถึงความล้มเหลวของกัมพูชาในการสร้างพันธมิตรกับกลุ่มชาติพันธุ์ชายแดน ในขณะที่ประเทศไทยสามารถสร้างภาพลักษณ์ขององค์การเป็นที่พึ่งได้ดีกว่า แต่ในอีกมุมหนึ่งนักสิทธิมนุษยชนก็ตั้งคำถามว่า การที่กะเหรี่ยงต้องมาชักธงไทยนั้น เป็นการกระทำด้วยความสมัครใจจริงใจจริง หรือเป็นเพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ต้องยึดเอาไทยเป็นที่พึ่งสุดท้ายเพื่อความอยู่รอด เรื่องนี้จึงกลายเป็นทั้งภาพที่น่าภาคภูมิใจและคำถามเชิงศีลธรรมที่ซับซ้อน เสียงสะท้อนจากชาวบ้านกะเหรี่ยงบางคนเล่าว่า เราถูกขับไล่ถูกทำร้ายมานานไทย คือบ้านที่เราอยู่ได้ไทยไม่ผลักเราออกไปเหมือนที่อื่น ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือก เราก็เลือกไทย ประโยคนี้แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าการเมืองหรือสงคราม มันคือเรื่องของความไว้ใจและความผูกพันทางใจ หลังจากภาพการโบกธงแพร่กระจายออกไป รัฐบาลไทยเองก็ต้องออกมาแสดงท่าทีอย่างระมัดระวัง พวกเขาไม่อาจแสดงออกชัดเจนว่าหนุนหลังการกระทำของทหารกะเหรี่ยง เพราะนั่นจะยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถละทิ้งพันธมิตรที่ยืนหยัดถือธงไทยได้เช่นกัน การชักธงครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ภาพธรรมดาธรรมดาหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิชายแดน เสียงปืนที่ดังเป็นครั้งคราวเสียงระเบิดจากการซ้อมรบและเสียงตะโกนของทหารกะเหรี่ยงยังคงก้องอยู่ในหูของผู้ที่ได้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้ เรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าต่อกันไปในฐานะเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องอึ้ง ว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ชายแดนที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างไทยจนถึงขั้นโบกธงไตรรงค์เพื่อปกป้องแผ่นดิน แม้มันอาจนำมาซึ่งความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น แต่ก็เป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกะเหรี่ยงนั้นแน่นแฟ้นกว่าที่ใครคิด ภาพสุดท้ายที่ยังติดตาผู้คนคือทหารกะเหรี่ยงยืนอยู่บนเนินสูง ข้างกายมีเพื่อนร่วมรบถือปืนจ้องไปยังแนวชายแดน มืออีกข้างโบกธงชาติไทยที่พลิ้วไหวท่ามกลางสายลม นั่นคือสัญลักษณ์แห่งการเลือกข้าง การประกาศความภักดีและการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด